อัสสลามุอะลัยกุมครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมากินร้านอาหารเป็ดย่างสุไบดะห์เจ้าดังตรงรังสิตนะครับ ตื่นเช้ามากเลยนะวันนี้นะ เพราะว่าตั้งใจมากินร้านนี้ปะเข้าไปข้างในกัน อันนี้หน้าร้านเขาก็จะมีขายเป็นชุดๆด้วยนะครับ ชุดเขาก็จะเป็นไซส์แบบนี้เลย ชุดละเท่าไหร่ครับ
ชุดละห้าสิบจ้ะลูกค้า
นี่มีซุปด้วย นี่อันนี้เข้ามาก็คือเจอบรรยากาศในร้านแบบนี้นะครับ คือในร้านน่ะมีโต๊ะหลายมุมหลายโซนให้นั่งนะครับ กว้างนะ แล้วดูเป็ดเขาดิ ห้อยหน้าร้านอย่างนี้เลย เป็ดแบบฉ่ำๆนี่ได้แล้วครับ เป็ดอบน้ำผึ้งชุดเล็กนะอันนี้ร้อยห้าสิบบาท ว้าว น่ากินมาก นี่ เป็ดย่างสุไบดะห์ครับผมรังสิตมาลอง ว้าวนี่ครับมีเป็นมัตตบะด้วยนะ อันนี้ผมสั่งเป็นชาเย็นนะ กาแฟเย็นก็มีเหมือนกันนะครับ จะบอกว่าอาหารที่ร้านเขาหลากหลายมากเลย ติ่มซำก็มีอ่ะ เป็นกับข้าวก็มีเหมือนกันนะครับนี่เป็นมัสมั่น เนื้อแดง กุรุมานะครับนี่แล้วนี่เป็นข้าวหมกคือเป็ดย่างอบน้ำผึ้งที่ผมพาทุกคนไปดูมาตะกี้นะ ดูดิ อันเนี้ยไซส์เล็กนะร้อยห้าสิบบาท ได้เยอะมาก เดี๋ยวลองกินเปล่าๆเลย เอาจริงอ่ะสั่งมากินกับข้าวก็ได้นะครับบิสมิลลาห์ เดี๋ยวให้ดู ฉ่ำมากแล้วเป็ดเขาอ่ะนุ่มไม่คาว แบบสั่งมากินกับราดข้าวได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองบะหมี่หยกเป็ดบ้าง ส่วนใหญ่อ่ะผมอาจจะเจอร้านสุไบดะห์ออกตามงานมัสยิดอะไรเงี้ย และเนี้ยก็คือเรามากินแบบ original ที่ร้านเขา ใส่น้ำจิ้มเขานะ น่ากินมาก ความอร่อยเขาอ่ะนอกจากตัวเป็ดนะยังอยู่ที่น้ำเขาด้วยอ่ะคือเขาจะให้ผักให้ขิงดองมาด้วยนะครับ ดีอ่ะกินที่ร้านมันมันได้ feel แบบร้อนๆแบบ สดๆเลยอ่ะ นี่ คือนอกจากพวกอาหารคาว ข้าวหน้าแกงต่างๆเขายังมีเป็นของหวานเป็นเบเกอรี่บานอฟฟี่เค้กอะไรอย่างงี้ด้วยนะ เครื่องดื่มเขาก็มีหมดเลยชากาแฟโกโก้ ใครมาไม่ถูกเดี๋ยวผมแปะพิกัดไว้ให้ ร้านเขาจะอยู่ริมคลองปทุมธานีเลย แนะนำให้มาเช้าๆนะครับ เพราะว่าแบบบรรยากาศดีมากแล้วคนแบบไม่ค่อยเยอะอะ ใครอยากกินเป็ดอร่อยๆแนะนำร้านสุไบดะห์เป็ดย่าง